นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลนะฮะโอ้โหหลังจากที่โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมเนี่ยไม่ส่งฟิลโฟเดนลงสนามนะแกเรธ เซาธ์เกตได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่เจอกับเวลส์นะครับในคืนนี้เขาก็บอกว่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องกลัวฟิลโฟเดนเนี่ยได้ลงสนามอย่างแน่นอนจะบอกว่าฟิลโฟเดนเนี่ยเป็นนักเตะที่สำคัญกับทีมชาติอังกฤษเป็นอย่างมากเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ให้ลงสนามไปยิงประตูส่งเวลกลับบ้านซะหน่อยนะโอ้โหทางด้านของแกเรธ เซาธ์เกตครับกุนซือทีมชาติอังกฤษนะบอกเลยนะแสดงจุดยืนว่าฟิลโฟเดนกองกลางจอมเทคนิคคนนี้คือนักเตะคนสำคัญที่จะมีส่วนลงสนามในฟุตบอลโลก 2022 อย่างแน่นอนเป็นส่วนสำคัญของทีมชาติอังกฤษนะครับหลังจากที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กับการตัดสินใจของแกเรธ เซาธ์เกตให้ฟิลโฟเดนเนี่ยลงเป็นแค่ตัวสำรองครับในฟุตบอลโลก 2022 เนี่ยโอ้อย่างไรก็ตามครับการเจอเวลส์ในคืนนี้เนี่ยถือว่าอาจจะได้ลงเป็นตัวจริงสำหรับฟิลโฟเดนทางของแกเรธ เซาธ์เกตครับได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่เจอกับเวลส์ในคืนนี้เขาก็บอกว่า เรารักฟิลโฟเดนเขาเป็นโคตรนักเตะเขาลงเล่นในเกมแรกเราตัดสินใจไม่ส่งเขาลงในเกมที่2แต่เขามีส่วนสำคัญในทัวร์นาเมนต์นี้สำหรับเราเป็นอย่างมากไม่ต้องสงสัยเลยในเรื่องนี้ เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับฟิลโฟเดนในเดือนกันยายนเนี่ยเขาเป็นตัวจริงให้เราทั้ง2เกมเราส่งเขาลงในเกมที่เจอกับอิหร่าน เราตัดสินใจยึดติดกับทีมนั้นและเรารู้สึกว่ามันมีความต้องการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในเกมกับสหรัฐอเมริกา แต่เราก็ต้องการอยู่ที่นี่ให้นานที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้นะและฟิลโฟเดนเนี่ยคือโคตรนักเตะเราคิดถึงฟิลอย่างแน่นอนเขาจะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง เขาสามารถเล่นปีกได้ทั้งสองฝั่งเขาสามารถเล่นเบอร์9ตัวหลอกก็ได้เขาเล่นหลังกองหน้าก็ได้เขาไม่ได้ทำบ่อยเลยกับสโมสรน่ะ เขาทำงานหนักเพื่อทีมจริงๆและแน่นอนว่าเขามีเทคนิคชั้นเซียนอย่างแท้จริงสำหรับฟิลโฟเดนยังไงเดี๋ยวผมส่งเขาลงกับเวลแน่ๆไม่ต้องกลัวเอาไปยิงเวลสักหน่อยนะสำหรับฟิลโฟเดนอ๋ออันนี้ก็คือคำพูดของแกเรธ เซาธ์เกตที่มีต่อฟิลโฟเดนนะบอกว่าเป็นนักเตะที่มีความสำคัญกับทีมชาติอังกฤษเป็นอย่างมากไม่ต้องกลัวเดี๋ยวคืนนี้จะส่งเจอกับเวลส์แน่ๆนะก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะโอ้โหขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม